ครับผม วันนี้อยู่กับช่อง Kid May Die นะครับผม วันนี้เราเนี่ยมาเที่ยวอยู่ที่ภูเลเบเอ้ย Pimalai ครับผมพอดีปิดโรงแรม วันนี้ที่เราสั่งก็จะมี ทอดมันกุ้ง ข้าวผัดสับปะรด ยำอะไรนะแม่
ทะเล
ยำทะเลปลาหมึกย่าง แล้ว
สเต็กอะ
มัสมั่นเนื้อ แล้วก็สเต็กไก่นะเราสั่งมาแค่นี้เนี่ย ดูแล้วว่ามันเยอะมาก แล้วมันก็แพงมากๆด้วยแต่
รสชาติ
รสชาติของแต่ละอย่าง เป็นรสชาติที่อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมากเนาะ
อันนี้คือเนื้อของมัสมั่นนะครับ แล้วผมจะตัดแบบไม่ใช้แรงนะ เห็นไหมครับว่ามันนุ่มมากๆ เสร็จแล้วเขาก็มีแป้งมาให้ด้วย แป้ง ปกติอันนี้ ที่เราทำคือจุ่ม แล้วก็กิน
เป็นไงคะ
อร่อยมากๆเลยครับผม ขอกรุณาไปกินก่อนแล้วค่อย รีวิวตอนกลับครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ